สวัสดีครับเอ้ยพี่ใจเย็น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหรู้ผมสวัสดีครับผมคริสเตียนเซฟเฟลครับ
เออแล้วแล้วจะส่ง
ขอบคุณครับ ชื่ออะไรครับพี่
เซ็ตให้ฟ้าเมียนะเซ็ตกันเองดิ
ผมชื่อคริสเตียนครับ
เซ็ตเอง
นี่อันนี้แฟนผมนะครับห้ามจีบครับผม
เซ็ตเองนี่อยากได้ตรงไหนเซ็ตเอง ได้
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วพี่คิด โอ้อายเขาปะล่ะ สวัสดีครับ
ใครดูบ้างวะ
มันไม่มีสเปรย์
อ๋อสวัสดีครับไมออฟไอ้มาร์คมาป่ะวันนี้น้อง
ไม่แต่ มันมันแบบคือสเปรย์มันสำหรับออกลมถ้าเราไม่ออกลมเราก็อยู่อย่างนี้แหละเซ็ตอยู่
เจอได้นะครัช เนี่ยผมอยู่กับพี่ชายผมนะฮะ
นี่ครับนี่น้องชายผมเองวันนี้
ครับผมหน้าเหมือนกันมาก
เฮ้ยนั่นพี่กู เอาไม่ได้ดิ นี่น้องชายผมเองวันนี้มีใครมารอบสื่อ
เยอะแยะครับ เยอะแยะครับ
วันนี้อย่าลืมมาดูรอบสื่อด้วยนะครับ
นะครับผมที่ไหนครับพี่แอ๊ก
ที่เซ็น
พระรามสาม
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับอย่าลืมมาครับ
กี่โมงครับ
หกโมงนะครับรอบสื่อ
ที่ไหนครับ
ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ครับส่วนไหนของเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ชั้นเจ็ด เอส เอฟ นะครับหน้าโรงเจอกันได้นะครับ
ครับผมตามนั้นนะครับ ถึงพระเอกของเราดีกว่าครับ
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับ
ปาล์มครับหรือทอยครับ
วันนี้มาทำอะไรครับพี่ทอย
ก็มาออกสื่อหน่อยครับ
สื่องานอะไรครับพี่
งาน
งาน
อะไรวะ
สวิตบอยโอเคโอเคมาเอาใหม่มางานอะไรครับพี่
เออ งานหนังสวิตบอยครับ
ครับผมใครกำกับครับ
พี่โกโก้ครับหรือนิรุนนะ
<laughs> บ้าเหรอเรียกเขาซะหรือ รู้จักคนนี้ไหมครับเน็ตไอดอล จักครับเน็ตไอดอลป่ะครับชื่ออะไรครับพี่
สวัสดีครับผมชื่อนัทครับผม
นัดอะไรครับ
นัทหลอดครับผม
อันเท่าหลอดนะครับผมนัดหลอดอันเท่าหลอด
เฮ้ยไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่
ไม่ใช่
สยาสยานัทหลอดมาจากอะไร
มาจากกินกินเหล้ากินเบียร์แล้วใช้หลอด
มาจาก อ๋อ
อ๋อ
เก่งเก่ง
บ้าไปแล้ว นี่คือบอกพี่นัทน่ารักด้วย
เย้
เขาตอแหลพี่เขาอะ อ่านเม้นต์ดีกว่า ทอยน่ารักเออ หนังน่าดูมาก
ชั้น
ถึงพี่สุดหล่อคนนี้ดีกว่าครับผม
ชั้นแปด
สวัสดีครับ
พี่พลมาแล้วอ่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
ครับชื่อจูเนียร์ครับผม
ครับผมชื่อจริงครับ
ชื่อจริงเลยเหรอหรือรับบท
ครับ อ่ารับบทเป็นอะไรครับ
รับบทเป็นเต้ยครับเป็นคนที่หล่อที่สุดในเรื่องครับ
พี่เป็นกล้าพูดว่ะ ตอนนี้เรามาทำอะไรครับพี่
ตอนนี้เรามาหาของกินกันนะฮะ
ครับผมในส้วมนะครับ
นี่เรากำลังแบ่งทีม เตะฟุตบอลกันอยู่นะครับ
แตะครับเตะครับผมเตะเตะเตะไม่ใช่แตะพี่
เตะเตะฟุตบอลเตะฟุตบอลเตะฟุตบอลตอนนี้ได้โกมาแล้วครับดู โก
ครับผมโกของเรานะครับ
ไม่ใช่
เนี่ยครับคนนี้นะครับอ้าวไม่ใช่เหรอ
นั่นบอล
โรเบล พี่จูเนียร์ครับพี่บอกส่งจูบหน่อยครับ ส่งจูบหน่อย
นี่ใครครับส่งจูบ
ส่งจูบหน่อย เนี่ย
กิสมันหน่อยขอกิสมัน
กิสมาสักรอบ
ถ้าเหงาก็โทรมานะ
เหลือเหลือ เอาเบอร์เบอร์เบอร์
เบอร์เหรอ
เบอร์รองเท้า
เบอร์ประตอบ
เฮ้ย นี่ครับผม ตอนนี้อยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรเป็นดาราไปแล้วครับผม สวัสดีครับ say hi say hi
นะครับผม
พี่ดูยัง
อ่า
จัสติน
ครับผมจัสติน
บีเบอร์
บีเบอร์ไม่ใช่แล้วพี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
พี่ดูยัง
ครับผมพี่จัสตินตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่บ้างครับ
เรื่องนี้เหรอเออ
ตอนนี้มีละครสะพายกับฝากครับ แล้วก็สามอ่าสามสายกับคุณนายสะอาดสายลับจับแอปครับผม
ครับผมพี่เป็นลูกครึ่งอะไรครับ
อ่าลูกครึ่งอเมริกันฟิลิปปินส์
ฮะ
อเมริกันฟิลิปปิโนครับผม
อ๋อครับผมลูกครึ่งอเมริกันฟิลิปปิโนครับผม
ครับ
นะฮะ
ห้องน้ำในนี้ก็มี
จัสตินหล่อปะครับเคยเห็นกล้ามพี่เขาหรือเปล่า
แต่อย่าไปสูบบุหรี่นะเดี๋ยวสัญญาณเขาดังเลย
งั้นๆครับผม กล้ามพี่เขาแบบงั้นๆนะฮะ สู้มันไม่ได้เออ
มอนเบ่งดีมอนเบ่ง เก้า
อย่าเลย
ขมว
ข้าวเหนียวพุงยังละยังยากเลย สวัสดีครับพี่โสฟนฟิตนะฮะ ทำอะไรอยู่ครับนั่งอยู่กับพี่ชายครับ อ่า
สวัสดี
อ่าเซฮายค่ะ นี่อันนี้เล็กๆก็พอพี่
นี่ใหญ่ๆไอ้แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ
โอ้ย แค่แค่นี้
แค่ไหนแค่ไหน
ไปนิ้วไปนิ้ว
แค่นี้
เออ แหม
เป็นหมื่นเอง
กล้าจะดูนักงานตรงนี้
ยังยังคนดูน้อย
ได้ เดี๋ยวเราลงไปแจก
หมื่นสองละ
วันนี้มีใครมาไหมเอ่ย
หมื่นสองอะไรพี่บ้าเหรอ
มีใครมาเปล่ารอบสื่อวันนี้
สามหมื่นแปดละ
สองแสน
งานให้กาไม่เดี๋ยวเราไปดูหน้างานเอง
ไอ้แค่นี้มันโคตร
วันนี้มีใครมาบ้างหรือเปล่าคลาช
หน้างานนะ
ฮะ
อีโน้ตแกก็ต้องไปหน้างานกับฉันตรงนี้ให้กล้าดูก็ได้ไอ้กล้ารู้จักน้องทุกคน
มีใครบ้าง
ไม่รู้อะว่านั่งอ่านเม้นต์อยู่เนี่ย
เราได้ไม่ต้องห่วงตรงนี้
พี่ชิมอนรับบทอะไรคะ
ขอทั่วขอทั่วขอทั่ว
ใครมาก็ส่งมานี่พวก
พี่มีถั่วไหม
มีชัวร์ไหมมีชัวร์ไหม
ในเฟซ
หืม
ในเฟซ
ทำไมในเฟซ
ไลฟ์
คนรู้จักเยอะกว่า
ไลฟ์ในเฟซเหรอ
ในเฟซคนดูน้อยกว่านี่คนดูเยอะกว่า
ไม่ไม่ไม่นะคนรู้จักเยอะกว่า
อ๋อ
อ๋อ
เพื่อนเราเยอะกว่า
ครับผม
อยากเล่นเหมือนกันบีโกลีมันเล่นยังไงวะเล่นไม่เป็นวะ
พี่โหลดแอปมาพี่กดปุ่มกลางแล้วก็เล่นได้แล้ว
พี่ แอปนี้มันแอปทอไง
รอแอปพอร์ต
เออลืมถามครับพี่แอ๊กรับบทเป็นอะไรครับในเรื่อง
รับบทเป็นแอคนะครับชื่อแอคก็รับบทเป็นแอคเลยเป็นตัวที่เข้ามาขั้นระหว่างพระเอกกับ
อ่า
เอ้ยเป็นพี่ผม
นางเอก
ครับ
เป็นเมีย
เออก็เป็นเป็นพี่ดุกด้วยนะครับ
ผม
เป็นเมียเป็นเมียผมเองครับ
ครับ
นี่
ครับ
นี่เราในเรื่องในเรื่องเราเป็นผัวเมียกันในเรื่องเราเป็นผัวเมียกัน
โอเค
ตัวจริง
โอเคตัวจริงก็ด้วยครับผม
ตัวจริงก็กินมาหน่อยกินมาหน่อย
<laughs> แล้วแต่ครับผมเอาที่สบายใจกันนะครับเพื่อพี่ๆอยากเจอก็มาเจอได้นะครับที่ไหนครับพี่แอ๊ก
เซ็นทรัลเวิลด์นะครับชั้นเจ็ด
เฮ้ยพระรามสามพระรามสามพระรามสาม
เอสเอฟ หกโมง
พระรามสองใช่เหรอ
เฮ้ยคนนี่แล้วอย่ามั่วสิเดี๋ยวเขา
เฮ้ยมาแถวบ้านเราเลย
ค่อยอะไรไป
สับสน
พี่จะไปโคราชแล้วเหรอ
เฮ้ย
อ่านเม้นต์กันดีกว่า โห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  อ่านกันไม่ทัน
ไลฟ์ไลฟ์ไหมไลฟ์
บางที ใน Facebook เลย
พี่ไม่เคยไลฟ์เลย
ใครอะตัวอะไรอะ น่าแฟนผมนี่ว่ะ
ไอ้กอดกันหน่อยกอดกันหน่อยแฟนกอดกันหน่อย
เกเซียนจับเฟลมันมากกว่าก่อนแล้ว มันมากกว่าก่อนแล้ว
พี่อย่าไป
เฮ้ย มาสยามแบบไม่ไปฮะ ตอนนี้อยู่
แจ็ค
เซนทรัลเวิลด์ครับผมเซนทรัลเวิลด์
ไปเล่นฟิตเนสกับผมป่ะช่วงนี้พวกเนี้ยเขาไปเล่นฟิตเนส
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยไปด้วย
เฮ้ย ที่ไหนวะที่ไหนอะ
<laughs>
ที่ไหน ที่ไหน
พี่เจิ้งครับเจอกันได้นะครับผมทุกคน หนังเข้าโรงวันไหนครับพี่แอ๊ก
โอ้วิฟิตงี้เลย
หนังเข้าโรงวันไหนครับ
หนังเข้าโรงวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะครับ
ยอดลงหนังอะครับ
ครับผมติดตามได้นะครับโรงหนังครับ
เอ่อ
สามารถติดตามได้ที่เพจสวีทบอยเลยครับ
ใช่ครับเพจวิดบอยด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวจะมีขึ้นเพจ
ขึ้นยังไงนะพี่โอ้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ขึ้นไม่เป็นปะล่ะเออนี่คนนี้ลืมถามพี่ครับ
ครับผม
พี่รับบทเป็นอะไรในเรื่องครับ
รับบทเป็นดูครับผมดูครับผม
ครับผม ทำไมถึงชื่อดูครับ
มาจากเนื่องจากผมตัวใหญ่เกินไปครับผมก็เลยชื่อว่าดูครับผม
แล้วแต่พี่นะพี่ดูกนะ
กล้ามแน่นไปครับ กล้ามแน่นไปครับผม
กล้ามแน่นอ่ะไหนไหนโชว์โชว์กล้ามหน่อยครับ
โชว์เนี่ยครับก็ก็ไม่อยากจะโชว์ครับแต่ว่าติดเสื้ออยู่ครับผมอ่
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเปิดได้เปิดได้
า
เออ
เปิดเดี๋ยวมันจะเสื้ออะไรมันจะมาหมด
คือ
ในเฟซมอนในเฟซเยอะว่ะ
ในเฟซเหรอ ย้ายไปในเฟซดีป่ะ
ไลฟ์ไหมไลฟ์ในเฟซไหม
ลองไหม
ในเฟซเพราะว่าใน
เดี๋ยวไปเจอกันในเฟซเจอกันในเฟซไหมบอกเลย
โอเคเจอกันในเฟซนะครับ
เฟซบุ๊กเหรอ
ชิมอนวชิรวิทย์อ่าเฟซชื่อมอนเลย ดูกันได้นะ หนังอะไรอ่ะ
สวิตบอย
สวิตบอย
กูรักมึงว่ะ
พี่เนี่ยพี่เนี่ยไปดูหนังกันเปล่า
หนังอะไรอ่ะ
หนังใคร ไม่ใช่ละเจอกันเจอในเฟซนะครับผมบ๊ายบาย